สวัสดีเจ้า วันนี้ได้มีโอกาสจัดรายการโรงเรียนน่าเข้าเราน่าใกล้ใจใสๆเข้าถึงธรรมค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ครูดาวได้มาพบกับท่านผู้ชม วันนี้จะขอแนะนำนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่ครูดาวได้รับจากการที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับ UG5 มาฝากเพียงสักเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของเรื่อง UG5 ก็จะมีเรื่องความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพ การตรงต่อเวลา แล้วก็การทำสมาธิ โดยเริ่มจากความเป็นระเบียบ ความสะอาด เราก็จะปลูกฝังให้นักเรียนนะคะ ในเรื่องของความสะอาดตั้งแต่ นำนักเรียนเนี่ยเข้าอบรมกับทางธุดงคสถานล้านนา โดยนิมนต์พระอาจารย์มาเป็นพระวิทยากรนะคะ แล้วก็กลุ่มคุณครูอาสามาให้ความรู้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็มีความสุขมากเมื่อได้รับเข้ารับการอบรม UG5 นะคะ เพราะว่าพอบอกว่าเข้าค่ายปฏิบัติธรรมเนี่ยนักเรียนก็เข้าใจว่าจะต้องไปนั่งสวดมนต์ทำสมาธิอย่างเดียว แต่เมื่อได้ลงมือปฏิบัตินักเรียนก็จะมีความสุขนะคะมากมายเลย สลับกับการปฏิบัติธรรมไปด้วย แล้วก็ความสะอาดพอกลับไปจากการอบรมแล้วนะคะ ก็จะเน้นถึงนักเรียนตั้งแต่ที่บ้านอะไร การทำความสะอาดตั้งแต่ร่างกายนะหัวจดเท้า การเก็บที่นอนนะคะ เสื้อผ้าอะไรต่างๆ แล้วก็ความเป็นระเบียบ เราก็เน้นความเป็นระเบียบ ถ้ามาโรงเรียนก็จะเน้นการวางรองเท้า ความสะอาดของห้องเรียน การเดินแถว ความสุภาพ ยิ้มไหว้ทักทาย เวลาเจอแขกที่มาเยี่ยมเยือนโรงเรียน แล้วก็สมาธิเนี่ยนะคะ เราก็จะมีนโยบายว่าสมาธิก่อนเรียน 2 นาทีนะคะ เพื่อให้นักเรียนใจใสๆก่อนที่จะเรียนหนังสือกัน ก่อนที่จะได้รับความรู้กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้สิ่งที่ครูดาวปลื้มมากๆที่สุดมันมีเสียงตอบรับจากผู้ปกครองมาก็คือว่าพอน้องได้รับการอบรม UG5 จากที่โรงเรียนเราจัดการอบรมค่ายคุณธรรมให้ 2 วันเนี่ยพอกลับไปที่บ้านมีน้องอยู่ครอบครัวหนึ่งคุณแม่เขาเป็นช่างเสริมสวย น้องเขาก็กลับไปแล้วก็ช่วยคุณแม่พับผ้าขนหนูที่สำหรับเช็ดผมนะคะให้กับลูกค้า คุณแม่ก็ชมกลับมาทางคุณครูที่ปรึกษาว่า วันนี้ลูกไปอบรมมากลับมาช่วยพับผ้าจัดเป็นระเบียบสวยงามมากเลยค่ะ ถึงเสียงสะท้อนกลับมาแค่หนึ่งเสียงก็ทำให้คุณครูเนี่ยปลื้มใจมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เอาความรู้เกี่ยวกับ UG5 เล็กๆน้อยๆที่คุณครูดาวได้รับ แล้วก็นำไปให้ความรู้กับนักเรียนที่โรงเรียน เผยแพร่ความรู้เพื่อให้นักเรียนได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝากติดตามนะคะ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับครูดาวด้วยนะคะ มีอะไรก็เสนอแนะเข้ามาได้ขอบคุณมากค่ะ